โยสวัสดีเพื่อนๆชาว Summoners War ครับ พบกับผมอีกครั้งใน StormyKnight โอเค เจอกิล Diversity ครับ Dvr นะแต่เช้าเลยนะครับ มา มาดูกันวิธีรับมือครับ อ่า อันนี้ผมมองเป็น อันดีน พีซน้ำ ก็แพนด้าลมจะแพนด้าลมกับอาร์คลมจะตีนะครับ แล้วก็เอาลิงไฟไป ผมลังเลตัว damage ธาตุไฟนะครับ ถ้า ถ้าไม่เป็นแพนด้ากับไออาร์คลมนี่ ผมเอามังกรไฟไปแล้ว <laughs> เถื่อนมากเอามังกรไฟไป แต่เหมือนมังกรไฟนี่แบบชะงักเลยนะ อาร์คก็ชุบไม่ได้ ฟีนิกซ์ก็ง่อยไปเลยครับ ยากเหมือนกันแฮะนะครับ ทีมล่าง ทีมล่างนะโพลุส คอนลมแฝงไฟครับ ไป ชิปเป่งแล้วครับ เอ้ยผมควรจะตีให้มันติดสตันนะ เชโด รีคูดับโอ้โหเลสหมดเลยครับ โอ้โอ น่าจะงานช้างครับ อ่า ฮิวหรือฆ่าดี ฆ่าดีกว่าครับ โอเค รอดตายไปแล้วครับ คิ โอเค สโลว์ด้วยนะครับ แจ่มแจ๋ว อ่า โคตรอึดเลยครับ แถมมีบัฟนี่ด้วยนะครับ ลิงไฟตีไม่เข้าเลยครับ ขอลองแพนด้าดิ โอเค แพนด้าอึดน้อยกว่าครับ ผมค่อยรีอาร์คดีกว่า รีอาร์คแม่งชุบ มาจนได้ครับ เชียแล้วครับ ผมน่าจะฮิวนะ มีดรอแน่ๆเลยครับมี โอ้โห ตัดสินใจฆ่าแพนด้าเดี๋ยวครับ แม่งอึดเหลือเกิน ไอ้อาร์คเนี่ย โอเค สโลว์มันได้สักทีครับ อืม โอ้โห คอมโบมันสุดยอดจริงๆครับ ผมรีคูลดาวน์มันไปก่อนเลยดีกว่า เสียวเหลือเกิน อาจจะถึงดรอนะครับ ค่าไม่ลง damage ไม่พอ โอ้ ไม่เข้าจริงๆ <laughs> อ้าวอ้าวอ้าว ชิปเป่งแล้วครับ เฮ้ย ใจเย็น อันตรายจริงนะแพนด้าลมนี่ ขอพยายามอีกนิดนึงครับ เก่งชิบเป่งเลย แม่งอึดมากๆครับ ถ้าไม่ใช่พีทน้ำนี่ตายห่าไปแล้ว ดูสิ โอ้โห โอ้ พอดีกว่าครับ เสียเวลามากเลย อ่า เดี๋ยวเราทุบพัดนะครับ งานงอกครับ ไอ้ยา ไอ้ยานะครับ โอ้ โดนผิดแผน โดนเอ็กต้าอีก อื้อหือ โคตรสวยครับ โอ้ แพ้เลยครับ โหดโหดโหดนะครับ เอ่อ อืม ทีมล่างนี่ ทีมล่างนี้เสียวๆนะครับ อ่า ผมลังเลระหว่างลิงไฟกับ ดี เค ลม มันมีเกาะแตกในตัวท่าหนึ่งของสลัด โอเค เอาเป็นแบบนี้จะ safe safe นะครับ เวรกรรมครับ <laughs> หลุดปีกหลุดชิวหมด โคตรช้าเลยครับ ฮิวก่อนแล้วกันนะครับ เยี่ยม ผมจะยังไม่ฮิวมัน เออเอออาจจะต้องฮิวแล้ว <laughs> ฮิวดีกว่านะครับ เจ็บไหม นี่ยิงหน้าสั่นเลยครับ อ๋อมันมีอมตะนะ ไม่น่าไม่ตาย เฮ้ย ผมน่าจะตีตัวนั้น ฮิวต่อ ฮิวต่อ อ้าว งานเข้าครับ นี่แน่ <laughs> ท่าแม่งเท่ดีครับ โอเค เร่งนะครับ แล้วก็อารมณ์วางระเบิด ไอ้ย่า ขอคิวเร็วๆได้ไหม โอเค มันจะฮิวแล้วนะครับ โอเค ไม่ใช่มึงฮิวเร็ว กูจะฮิวเมื่อกี้ นั่นไงสิ่งที่ผมเกลียดที่สุด เกือบแล้วนะครับ เกือบแล้ว เกือบแล้ว อื้อหือ ตายไหม เกือบตายนะครับ ค่าอารมณ์ได้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ไม่ต้องห่วงอะไรแล้ว โอเคนะครับ ปลอดภัยนะครับ ปล่อยมันไปครับ เดี๋ยวค่อยๆค่ายสลัดไปนะ ไม่มีอะไร ทำอะไรไม่เกรงใจลีดเลสกูเลย <laughs> นี่เนี่ย ห้ามหิวแล้วคราวนี้มันก็ตายแน่นอนครับ นี่ดูดเลือดด้วยครับ ฮิว สบายครับ ขอบคุณที่เร่ง damage ให้ครับ ห้ามฮิวก่อน เรียบร้อย โอเค โอ้ย ทำไมบ้านดำเลยครับบวกสาม เอ้ย ใช้ทีมเดิมเลยไหมครับ อืม ทีมล่าง ทีมล่างต้องมีเดทลม ไม่งั้นผมต้องพกมัมมี่ไฟไป เพราะถ้าเล่นแบบนี้ไม่เซฟครับ มีชิวแค่มัมมี่อีกตัวหนึ่ง มัมมี่แม่งไม่ช่วยอะไรเลยชีวิต <laughs> ตัวใส่ชิวผมน้อยไปหน่อยครับ อืม คิดว่าไหวนะ โคตรไหวเลยครับ เชดโดคอมโบมาเป็นชุดเลยครับ งานเข้าครับ ไม่ work เว้ย อื้อหือ เชดโดมากครับ เก่งเก่งเก่ง ขอเอ็กต้า เออ ดูดเลือด เอ็กต้า โอเค เอาไม่ขี้ โอเค ชนะยากแล้วครับอย่างเงี้ย <laughs> คิวโคตรแรงครับไอเนี่ย ตีไปเรื่อยๆครับตีไปเรื่อยๆชิวๆนะเขาฆ่าเราไม่ได้แน่ๆเอ็กต้า มีคิวทีเกือบเต็มครับดูดิ แต่มันยังสตันอยู่นะ โหแต่แม่งฮิวสองทีเลือดเต็มแล้วโอเค ต้องรอเบิร์นครับเนี่ยได้เอ็กซ์ตร้าเทิร์นเดี๋ยวน่าจะได้ค่า อึดไปไหน โอเคมีลุ้นเคาน์เตอร์ด้วยนะครับก็ ต้องต้องเกาะแตกแล้วเบิ้ลนะครับ ขอเบิ้ลไม่เบิ้ล โคตรไหว อีกนิดเดียว เบิ้ล โอ้โห เออสักทีครับ โอเค เรียบร้อยครับเข้าเทิร์นมันยิงผม อ่าฮะ ดึงเกต เรียบร้อยครับชนะละ อ้าว <laughs> โธ่ โอ้ อ้าว เออ <laughs> แม่งเกรียนจริงจังครับ เออนะครับ ตายไปหนึ่งดาบนะครับ โอเค ไปครับ ไปทำงานแล้ว สวัสดีครับ